ก็บ่เคยคิดเลยว่าเจ้าของสิได้มาเฮ็ดหยังแนวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะประสบการณ์เทื่อนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกของสิริเลยค่ะไผสิไปคิดว่ามื้อนึงเฮาสิได้ขึ้นเวทีเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยบอกได้เลยว่างานนี้ม่วนทั้งอยากหัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเหตุการณ์ทั้งเบิดสิริก็ได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้กันแล้วค่ะก่อนอื่นก่อนหยังสิริก็ต้องขอเกริ่นไว้สักก่อนสำหรับกิจกรรมรอบนี้ก็สิเป็นการกินเลี้ยงประจำปีบริษัท
ค่ะ ค่ะ ทั้ง
ที บี เค เค นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่สิริถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับทีมงานของเฮารอบนี้ก็สิออกแบบสูทออกแบบท่าเต้นซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่างแรกเลยก็สิพากันมาซื้อริบบงริบบินเอาไว้เตรียมไปเฮ็ดชุดกันค่ะบอกได้เลยว่างานนี้พี่น้องเอ้ยสิริเองก็บ่เคยคิดเลยว่าเจ้าของนี่สิเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนที่บ่เคยแบบว่าปานีตปาหยังเลยนี่ก็แบบพากันออกสุดจนได้มาเป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะทีมงานของเฮานี่ก็ซอยกันดีบักคักเลยค่ะงานนี่ก็บอกได้เลยว่าไผว่างบ่ได้นะคะพี่น้องต้องเกณฑ์ประชากรของเฮาที่มีอยู่มาซอยกันเฮ็ดกระโปรงค่ะคันว่าบ่ฟ้าวนี่ก็สิบ่ทันมืองานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่าชุลหุบแฮงแบบว่ามีเวลาเตรียมการแค่หนึ่งสัปดาห์กว่าๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับกิจกรรมของเฮารอบนี้ก็บอกได้เลยว่าสิริและทีมงานสวัสดิการนี่ก็สิเป็นเมนหลักการเดินงานกิจกรรมครั้งนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แต่ละคนก็บอกได้เลยว่าว่างบ่ได้ค่ะช่วงโอทีนี่ก็ต้องมาซอยกันคิดท่าตรงท่าเต้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องแบบว่ามาซอยกันเฮ็ดสูตรแหมเหตุเกิดจากงานเลี้ยงปีนี้นะคะพี่น้องค่ะเฮานี่บ่มีคนขึ้นเวทีเลยเพราะว่าพนักงานนี่หยุดหลายจอดหลายบ่ได้สิริและทีมงานสวัสดิการก็เลยปรึกษากันว่าเอิ้นหัวหน้ามาทุกส่วนงานเนาะค่ะพี่น้องมาประชุมปรึกษาหารือว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดสิให้กิจกรรมนี้ผ่านพ้นไปได้แล้วกิจกรรมของเฮาในปีนี้ก็สิประกอบไปด้วยหัวหน้างานทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องเอ้ยไงกรุบค่ะปีนี้เนื่องจากว่ายอดผลิตค่อนข้างหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้พนักงานก็จอดหลายบ่ได้ที่สิเอามาซ้อมแบบนี้นะ
เอา สิ ค่ะ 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 ใน ค่ะ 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 และ นี่ เพราะ
ฉะนั้นแล้วหัวหน้างานทุกส่วนงานก็ต้องให้ความร่วมมือเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นี่ล่ะค่ะสำหรับรอบนี้ก็บ่ได้เฮ็ดแค่สุดเด้อค่ะเฮาก็สิเฮ็ดพวงมาลัยไว้ให้เจ้าของนำเด้พวงมาลัยของเฮาในปีนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่กับแกล้มทั้งนั้นเลยค่ะเงินรางวัลอีกส่วนหนึ่งก็สิถูกสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คือพี่มึกสุเทพของเฮานั่นเองสิริและทีมงานก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนี่บาดนี้ก็สิตัดภาพมามือจริงเนาะค่ะพี่น้องค่ะงานนี้ก็บอกได้เลยว่าแม้แต่กระทั่งหัวหน้าสิริก็บ่รอดค่ะมาเบิดทุกส่วนงานอีหลีสวยงามค่ะหัวหน้าวันนี้เป็นวันของลูกน้อง
ค่ะ แล้ว ค่ะ
<laughs> แต่ละคนนี่ก็เพิ่งจะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิงตีล่ะสวยงามพระรามแปดค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมนะคะพี่น้องค่ะก็จะเป็นวันกินเลี้ยงบริษัท ที บี เค เค นั่นเองค่ะนี่เลยค่ะทุกคนหลังจากแต่งตัวแต่งหน้าแล้วแล้วก็สิถ่ายรูปหมู่รูปคู่แน่จักน้อยบาดนี้เฮาทุกคนนี่ก็สิได้พากันซ้อมก่อนขึ้นเวทีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากว่าเวทีของเฮานี่อันแบบว่าพื้นที่ในการจัดแถวนี่ต้องเปลี่ยนไปเนาะคะพี่น้องคะเนื่องจากว่าหน้าเวทีนี่ค่อนข้างแคบแต่ว่าเป็นเวทีที่แบบยาวแฮงก็เลยสิได้จัดเป็นสองแถวค่ะสิริก็สิมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาสู่พี่น้องเบิ่งนำค่ะ
แล้ว
สวสูงวัยทั้งนั้นเลยค่ะ พร้อมแล้วไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
สำหรับบรรยากาศตอนขึ้นเวทีก็สิประมาณนี้กันเลยค่ะสิริก็บอกได้เลยว่ากองเชียร์นี่แตกสวดๆอยู่หน้าฮ้านหั่นแหมพี่น้องสิริเองก็บ่เคยคิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นคลิปและภาพที่ออกมาได้ประทับใจมากๆเลยสิริเองก็เชื่อว่าถ้าทีมงานของเฮาองค์กรของเฮาบ่สามัคคีกัน ผลงานและกิจกรรมแบบนี้ก็สิออกมาบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะป๊าดพี่น้องเอ้ยแตกสวดๆหั่นนะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในทีมงานของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องค่ะแบบว่าแต่ละคนนี่สุดยอดเลย หลังจากที่เต้นแล้วๆนะคะ พี่น้องพากันขอบคุณพวงมาลัยค่ะบัดนี้ขอบคุณถามไม่พัสลีเด้อค่ะ <laughs> แต่ละคนนี่จัดเต็มเลยอ๋อและสิริก็ลืมบอกไปนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับกิจกรรมรอบนี้แต่ละคนนี่บอกได้เลยว่าเป็นเทื่อแรกกันทั้งนั้นเลยตั้งแต่เฮ็ดงานมานี่บ่เคยขึ้นเวทีเลยค่ะมาปีนี้แบบว่าแปลกตาแปลกใจลูกน้องก็กรี๊ดกรี๊ดกราดอยู่ข้างล่างเวทีเห็นไหมเห็นหัวหน้าเจ้าของ <laughs> สำหรับบรรยากาศภายในมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เลยค่ะสิริเองก็เชื่อเลยว่าคันบ่เกิดจากความสามัคคีความปรองดองในองค์กรรูปภาพและวิดีโอกิจกรรมแบบนี้ก็สิออกมาบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิริเองก็ต้องขอบคุณขอบใจทีมงานหลายๆเด้อค่ะที่เฮ็ดให้กิจกรรมของเฮามื้อนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ